นี้ถือว่าเป็นโอกาสดีในงานกระท้อนหวานผลไม้และไม้
โครงการ วันกระท้อนหวานผลไม้และไม้พันธุ์ดีท่านที่มาเป็นประธานเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีและตำบลใกล้เคียงจังหวัดปราจีนบุรี นะ
ในพิธีเปิดงานกระท้อนหวานผลไม้และไม้พันธุ์ดี ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ การต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าการจัด
กระท้อนหวานผลไม้และไม้พันธุ์ดีปราจีนบุรีครับ ราคาละสองกิโล เยอะครับ นี่หมายเลข หมายเลขหกลูกที่สอง ราคาหนึ่งสองกิโลนะ หมายเลขแปด เต้นไปกินไปหมายเลขแปดเต้นไปกินไป สุดยอดสุดยอด อ้าวยกข้างเลยหมายเลขหนึ่งเหลือเอาขึ้นย่าง ส่วนที่เหลือจะเป็นตัดสินสอง เริ่มมา หมายเลขสามครับ
ครั้งที่แล้วพี่ก็สัมภาษณ์ไปนี่มาจากที่นี่ปราจีนนะ
เราขายสวนไหนครับเนี่ย สวนไหนครับเนี่ย
สวนอยู่บ้านพระครับแต่บ้านพระ
อ๋อ
สวนบุญส่ง
ปีปีนี้เป็นไงขายดีไหม
ก็พอได้ครับเพราะลูกมันใหญ่
อืมอันนี้พันธุ์อะไรเนี่ยพี่
หาลูกใหญ่กับอีล่า
อีล่าเนาะ
ปกติผมขายผัก
โอ้ปกติขายผัก
คนเดียวไม่ไหวมาช่วยแฟน
<laughs> ของสวนเองแล้วพี่นะ
สวนเองครับ
เยอะไหมปีนี้
ก็เยอะอยู่ฮะ
อ่าวันวันงานวันนี้เป็นไงพี่
งานวันนี้เหรอ
เออ
พอได้ฮะ
พอได้เนาะ ดีกว่านั่งขายตลาดนะ พี่ ลูกค้ามาจากไหนครับ ขออนุญาตพอดีผมมาทำ แถวไหนพี่ เหรอโอ้ได้ข่าวได้ยังไงพี่ อ๋อมาเที่ยวงานเลย ครับผมไม่ไม่ได้ข่าวได้ยังไงงานว่ามีงานกระท้อน ครับผม ครับเคยเคยเคยชิมก่อนไหมพี่กระท้อนปราจีน เคยชิมไม่ไม่เคยอ๋อครั้งแรกเนาะเอาไปกิโลพี่วันนี้
สองโล
ครับผม
เพิ่งมาครั้งแรก
อ่า อันนี้พันอีลาเนาะพี่เนาะ
ล่าครับ
ครับผมอันนี้พี่อะไรนะ
บุญส่งครับสวนบุญส่ง
นามสกุลอะไรพี่
ลุงส่งลุงส่งป้าแตน
นามสกุล
นครินทร์วงศ์
อ่า อายุเท่าไหร่แล้วพี่
ตอนนี้ก็ห้าสิบสี่ครับ
อ่าตำบลอะไร
ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
โอเค ขอบคุณครับวันนี้ได้เท่าไหร่ละ
วันนี้เหรอ
เออ
ก็ประมาณเจ็ดพัน
เจ็ดพันโอ้โหถือว่าดีนะพี่นะ
ถือว่าดี
เออก็
ห้าสิบปีแล้ว แหมสองโลพอดีเลยแถมลูกเล็กมาลูกนึง แถมเนี่ยแถม ก็อร่อย หมดไปแล้ว ฮะ เหนียวชะนีปลาจีนอร่อย ดินดีอ่ะกินลูกนี้ก่อน ไม่ถึงโลมันทำไมน้อยนะก็ลูกนี้มันหล่นลงมายังไงล่ะ อ่ะหนูแถมไป
อันนี้สวนป้าจันเพนเนาะ
ใช่
เป็นไงขายดีไหมป้า
พี่คนเนี้ยที่ถ่ายตอนที่ไปงานอ่ะงานไหนนี่ไงที่ตรงเนี้ย
ขายดีไหม
อ๋อ สภาพขายดีจ้าขายดีจ้า
อ่าเป็นปีนี้เอาอะไรมาขายบ้างกระท้อน
เนี่ยกระท้อนห่อกับลองกองจ้ะ
ปลูกเยอะไหม
ปลูกทั้งหมดสิบหกไร่จ้ะ
สิบหกไร่อืม
กระท้อนร้อยกว่าต้นทุเรียนร้อยฝา
อืมพันธุ์อะไรบ้างป้า
แต่ทุเรียนยังเล็กอยู่พัน ทองกำมะหยี่แล้วก็ปุยฝ้ายแล้วก็อีล่า
อืมราคาเป็นยังไงบ้างแต่ละพันธุ์
ราคาก็เนี่ยร้อยหนึ่งเจ็ดสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบอะไรเนี่ยยี่สิบลูกเล็กลูกใหญ่
อืม แต่ละพันธุ์อ่ะราคา
แล้วแต่ทองกำมะหยี่ได้ราคาดีลูกขนาดเนี่ยแปดสิบบาท
เท่าเท่าไหร่ อ่า
ปุยฝ้ายเหรอเนี่ยปุยฝ้ายเนี่ยเนี่ย โลละร้อยจากลูกใหญ่
อ่า
เพราะลูกโลกว่าเพราะลูกโลสอง
อ่าอ่า
โลหนึ่งอันนี้โลสอง
อืม
ได้รางวัลหวานความหวาน
อ่าแล้ววันนี้เป็นไงขายได้เท่าไหร่
ขายได้ บอกไม่ได้
บอกบอกสักหน่อยเถอะ
บอกไม่ได้อายเขา
เออเท่าไหร่
ก็ได้น้อย
เออประมาณเท่าไหร่
พอได้พอได้
<laughs> วันนี้
อ่าได้ครับพอได้ครับพอได้
เหรออ๋อ
ถือว่าดีคนน้อยแต่ว่า ขายดีกว่าเมื่อวานนี้
อืมอันนี้เตรียมมาพันธุ์อะไรบ้างพี่
ก็มีแต่อีล่าครับพันอีล่า
ของเจ้าสวนเองวะ
สวนเองครับ
สวนของพี่อะไรเนี่ย
นี่ครับป้ายสวนทัศลีครับอยู่ในเพจ Facebook มีครับ
อ๋อทำเยอะไหมพี่ปีนี้
ก็ปีนี้มีผลผลิตน้อยไม่เหมือนทุกปีแต่ว่าพอดีแหละครับเหมาะกับเศรษฐกิจช่วงนี้พอดีถ้าเรามีเยอะก็ขายยาก
อืม อืมแล้วราคา ราคามันดีไหม
ราคาก็ปีนี้ราคาไม่ดี
เออ ของพี่ปลูกอะไรบ้างพันพันอะไร
ก็ ตอนนี้ผมทำเป็นเกษตรผสมผสานเริ่มปรับปรุงสวนเมื่อก่อนนี้ก็จะมีแค่มะไฟกระท้อนตอนนี้ก็เริ่มมีพวก
อืม
เงาะไปลงลองกองไปลงทุเรียน จะเริ่มมีหลาย ๆ อย่างผสมผสานไปมะยงชิด
อืม ของของพี่เอกระท้อนนี่พันธุ์อะไรบ้าง
อ่าก็จะมีพันธุ์ทับทิมครับทับทิมอันนี้ก็ไม่ไม่ใช่ทับทิมที่เป็นลูกสีแดงๆนะเป็นกระท้อนพันธุ์ทับทิม เป็นกระท้อนที่ออกเป็นพันธุ์แรกเป็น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 พันธุ์แรกที่ออกต้นปีอ่าแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นกำมะหยี่ มีกำมะหยี่มีปุยฝ้ายมีล่า แล้วก็มีกระท้อนพันธุ์หนักมีแป้นกระท้อนโบราณเปลือกแข็ง
อืม อืม ราคาเท่าไหร่พี่ปีนี้
ก็ราคา ปีนี้สู้ปีที่แล้วไม่ได้เลยดีกว่าเอางั้นเดี๋ยวหายไปครึ่งหนึ่งของปีที่แล้ว
อืม อืม ปีปีนี้เอ่อกิโลละ
แต่อย่างทับทิมเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยขายส่งได้โลละยี่สิบเพราะผมลูกใหญ่ ห้าลูกสองโลกว่าปีนี้ได้แค่สิบสี่บาทถึงสิบเจ็ดบาทนั่นเอง
อืมตกลงเนาะ
ตกลงครับอย่างอีล่านี่ก็เหมือนกัน
อืม
อย่างลูกเล็กเนี่ยเมื่อก่อนผมขายโลละ โลละสามสิบสามห้า ปีนี้ต้องลดลดลงเหลือที่ยี่ห้าอย่างที่เหลือเนี่ยอย่างลูกใหญ่เคยขายได้ร้อยหนึ่งก็เหลือแค่แปดสิบหรือหกสิบอย่างเงี้ย
อืม
ราคา drop ลงเยอะเลยครับ
อันนี้อันนี้คุณพี่อะไรนะ
อันนะ
คุณพี่ชื่อคุณพี่อะไร
ผมชื่อสมนึกทัพสิริครับหรือชื่อมด
อ่า
เรียกชื่อมด
อายุเท่าไหร่พี่
อายุสี่สิบห้าปี
ครับเจ้าของสวนสวน
สวนทัพสิริครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ อันนี้ลูกค้ามาจากไหนครับขออนุญาต อ๋อพัทยาทราบข่าวได้ไงครับพี่เนี่ย
อ๋อพอดีผ่านไม้เฉยแล้วเว้ย
อ๋อ จ้ะครับผมครับเคยชิมกระท้อนปลาจินมาก่อนไหมครับพี่ ไม่เคยเนาะ อืม อันนี้ชุดละเท่าไหร่นะจ๊ะ
สี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาทเนาะจากสวนเนาะ
จ้า
สวนอะไรครับเนี่ย
ส่วนน้องจิตค่ะ
อ่าอยู่ไหนเอ่ย
อยู่หนองทะเลจ้า
ทางไหนนะ
หนองทะเลค่ะ
หนองทะเล
ว่าสิ้นเดือน พี่จะไปส่งกล้วย จะไปเข้าห้องน้ำเหรอ